จริงๆเคยคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเราครับ หลังจากที่ได้มาศึกษาได้มาดูว่าเขาทำอะไรกันจริงๆแล้วเนี่ย เราก็พบว่าการประชุมของเขาเนี่ยที่หลายคนจะคิดว่าเกี่ยวกับแค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นมีหลายแง่มุม มากกว่านั้น อย่างเช่นในเรื่องของการศึกษา การสวัสดิการหรืออะไรต่างๆ นอกจากนั้นเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆมันก็ส่งผลกับเราในทุกๆด้าน เนื่องจากแบบเราเดินไปไหนถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ ผมก็เลยคิดว่า เอเปคเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าไม่ได้ไกลตัวกับเรามากขนาดนั้นครับผม เอเปคเนี่ยเบื้องต้นก็คือเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับ หลายๆประเทศประเทศสมาชิกทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมาคุยกันเพื่อที่จะตกลงในข้อตกลงต่างๆ มันก็จะทำให้เศรษฐกิจเรากับเขาเนี่ยดีขึ้น แล้วก็การเดินทางไปมาหาสู่กันก็ง่ายขึ้น โดยเฉพาะการที่เราได้มาเป็นเจ้าภาพในปีนี้ มันก็จะทำให้มีคนจากต่างชาติอย่างนี้เข้ามาในประเทศ เขาก็คงไม่จะไม่ได้อยู่แค่ในโรงแรมถูกไหมครับ เขาก็จะออกไปจับจ่ายใช้สอยข้างนอก ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเติบโตขึ้นครับผม นอกจากนั้นในการที่เราได้เป็นเจ้าภาพ เรายังมีอำนาจในการกำหนด ทิศทางของการประชุมอีกด้วยครับ อย่างเช่นในเรื่องของเยาวชน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ประเทศไทยต้องการจะผลักดัน ในฐานะที่เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสประกวดได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมของ เอเปค เนี่ย ก็ อยากจะเชิญชวนให้เยาวชนไทยติดตามข่าวสารครับ เพราะว่า อาจจะมีกิจกรรมที่ มีโอกาสให้เยาวชนไทยเนี่ย ได้เข้าร่วม ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งกับ ตัวเองแล้วก็ประเทศด้วยครับ ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็คือเป็นโอกาสอย่างที่ผมได้รับก็คือเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่าย ถ้าโชคดีก็อาจจะได้รางวัลอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของประโยชน์ของประเทศก็คือ เหมือนกับเราได้มีกิจกรรมมี activity ที่กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมในทางอื่นๆ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับผม ในการประชุม เอเปค ที่กำลังจะถึงนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนไทยทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับอย่างอบอุ่น แล้วก็โชว์ให้เขาดูว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอะไรดีบ้าง